Okay, you ready? Well, baby, put it just block it, block it, just like that.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามเพจทุเรียนสวนคุณก้องนะครับ วันนี้ผมจะนำพาทุกท่านมาชมสวนทุเรียนคุณก้อง EP 2นะครับ เมื่อปีที่แล้วผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู สวนทุเรียนคุณก้องอีกครั้งหนึ่งครับปี 2565 นะครับ
พิกัดก็จะอยู่ที่บ้านดงสวรรค์หมู่ที่ 16 ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่อดีตท่านนายกสุวรรณอุปถัมภ์นะครับ ได้มารีวิวแล้วก็มานำเสนอ สวนทุเรียนคุณก้องภายในวันนี้ด้วยนะครับ
ผู้ชมทุกท่านครับในช่องปราชญ์เกษตร แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักในเรื่องการเกษตรนะครับ วันนี้ เจ้าของช่องนะครับคุณบุญเลิศ ชวนให้ผมได้มา ร่วมในทริปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนคุณก้องนะครับ เป็นปีที่2หลังจากที่ปีที่แล้วได้มารอบหนึ่งแล้ววันนี้ก็ได้เจอกับท่านเจ้าของสวนเลยครับ คุณประสานนะครับ หรือว่าเจ้าของสวนทุเรียนคุณก้องนะครับ วันนี้จะนำพาเราได้ ชมต้นทุเรียนในปีนี้นะครับว่า มีผลผลิต เป็นยังไงบ้างหลังจากที่
พร้อมตัด
เราได้ชมไปเมื่อผมได้มาร่วมตัดด้วยเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่วันนี้จะเป็นปีที่2ของการ ติดลูกนะครับ แล้วก็พร้อมตัดวันนี้ด้วยเลยนะครับ งั้นก็เดี๋ยวให้คุณ ประสานผู้เจ้าของสวนได้ผู้นำพาพวกเราได้เดินชมกันครับ ต้นนี้เป็นไงครับคุณประสานครับ รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะต้นใหญ่กว่าเพื่อน กี่ปีแล้วนี่
4 ปีกว่า
4 ปีแล้วนะครับอ้าวน้องมาดูครับ
ไปลูกไปเยอะ
ต้นนี้ติดลูกกี่ลูกปีนี้เอามาดูฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยครับมาดูฮะเนี่ย มันคิดว่ากี่โลฮะเนี่ย นี่คิดว่ากี่กิโลฮะเนี่ย
ประมาณ6 กิโลครับ6
6 กิโลนะโดยประมาณนะครับนี่
กิโลถึง 7 กิโลได้ กิโลถึง7กิโลได้
โอ้ นี่เป็นสวนทุเรียน แห่งแรกของเมืองทับทัน บ้านเรานะครับ ที่ว่าให้ผลผลิตเป็นปีที่2ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะออกลูกติดได้ประมาณสัก
ไม่เยอะ
กี่ลูกนะ 4-5 ลูกนะ
4-5 ลูก
4-5 ลูกนะจำได้อยู่ นะแต่ปีนี้รู้สึกจะ เกือบ30กว่าลูกนะครับ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการเป็นการเรียนรู้แล้วก็ ทำให้ผลผลิต ติดมากขึ้นพร้อมๆกับต้นนะลำต้นที่ใหญ่มากขึ้นก็ให้ผลผลิตมากขึ้นอ่ะตอนนี้จะเยี่ยมชมไปต้นอื่นต่อวันนี้จะมีการตัดลูกด้วยเป็นลูกแรก
ครับ
ของปีนี้
ครับ
เดี๋ยวเจ้าของสวนบอกว่าจะให้ผมเป็นคนตัดเหมือนปีที่แล้วนะ
ครับ <laughs>
เอามาตัดทุกปี โอเคเอาต้นไหนต้นไหน
มีแก่สุดแล้วครับ ของปีนี้คือ
ลูกแล้วปีนี้
ครับ
ทั้งหมดตัดหมดเลยใช่ไหม
ครับตัดหมดเลย
อ๋อ นี่ตัด ตัวนี้ก่อนใช่ไหม ตัวนี้ติดกี่ลูกนี่
ตัวนี้หนึ่งลูก
นี่ลูกเดียว
หนึ่งลูกหนึ่งลูกนะลูกนี้
ลูกเดียว แต่สมบูรณ์มาก
ต้นยังไม่ใหญ่นัก แต่ว่าก็สมบูรณ์มากอ่ะเอาเรามาดูกันมีอะไรรองไหมเนี่ย
จับอย่างนี้
อ้าวจับยังไงจับยังไงเจ้าของสวนบอกหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้ต้องเตรียมน้ำหนักมือนะ
แต่อย่าไปจับมันทำชีวิต
อ้าวนี่ฮะสมบูรณ์มากเลยครับ อันนี้ไว้อีกกี่วันถึงจะ สามารถทานได้
น่าจะประมาณ 4-5 วัน
4-5 วันแล้วจองหรือยังมีคนจองหรือยัง
บ่มธรรมชาติโอ้จองหมดแล้วครับ
ลูกนี้จองมาแล้วโอ้แล้วผมจะได้ชิมไหมวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวไปตัดอีกนะตัดทั้งหมดเลยประมาณ30 ลูกครับ
ต้น
ที่ให้ลูกแล้วคือ
คุณประสาน ที่นี่เนี่ย มีพันธุ์อะไรบ้างที่ปลูก
มีหมอนทอง
หมอนทอง
นกหยิบแล้วก็
นกกระจิบ
มีไข่ครับที่ออกลูกแล้ว
มีไข่
การยาวยัง
และ
แต่ก้านยาวยัง
กันยายังไม่ออกมีอยู่สี่สายพันธุ์
ครับ ครับแล้วก็มี พวงมณีก็มี
เอา5 สี่
ครับพวงมณี
แสดงว่าป
ในสวนนี้ทั้งหมดมีกี่ต้นครับ
ลูกได้ทุกพันธุ์
ประมาณ50 กว่า
50 ต้นเนาะ โอเคครับมาตัด
เดี๋ยวตัดลูกนี้
มาตอนนี้ลูกนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับทุกท่านนะ
ทั้งหมดเลยนะครับ ขอลูกใหญ่ก่อนเนาะ
โอ้ลูกใหญ่มากอันนี้โอ้หนักมากเลยครับนี่
อ๋ออันนี้
เสียแหลมเขา
ก็จองนะครับกิโล
อันนี้ใครจองฮะ
จองแล้ว
ครับ
เสียแหลม
เสียแหลม
ครับ
โอ้
นี่ สงสัยบุญเลิศน่าจะแพ้ผม
ใหญ่ใหญ่ อ๋อว่ากันไปใช่ไหม
อ๋อใช่ว่ากันไว้
อ้าว
ตัดเลยตัดให้หมดเลย
ตัดเลยใช่ไหม โอเค ข้างบนล่ะ
ทั้งหมดนะครับประมาณ30
เดี๋ยวบันไดก่อน เดี๋ยวผมจะตัดไปเรื่อยนะครับ มาดูว่าที่ตัดได้ในวันนี้เนี่ยกี่ลูก ที่สูงที่สุดของต้นนี้ อ้าวแม่บ้านเจ้าของสวน
เห็นไหมว่าตัวเล็กแต่ใจใหญ่
ต้นนี้เป็นต้นที่สมบูรณ์ใหญ่นะครับหลายลูกนะครับติด เท่าที่เห็นที่นี่ก็3 ลูก3 ลูกอ่ะดูลูกนี้ลูกใหญ่
ใหญ่
ลูกใหญ่ โอ้ ดูครับ
อันนี้ก็ประมาณ8 กิโลนะครับยังได้
ลูกนี้ละเป็ด ลูกนี้ เป็ด
<laughs> แต่อันนี้ใหญ่กว่า
ไม่ใหญ่ไกลอยู่
อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่ครับอันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนถ้าดูไปแล้ว
ไว้อันนี้ร้านนี้ไหม
ทุกลูกเลยครับต้นนี้
เลยอันนู้นลังเคลียร์คาเดิมเลย
อ้าวมาต้นต่อไป
อันนี้ชะนีบอก
อันนี้เป็น
ชะนีไข่
ชะนีไข่
คู่เลยนะครับนี่
โอ้
มันครับเวลาตัดนี่มัน
มันนะครับ อยากได้ตัดอยากได้ตัดทั้งวัน <laughs>
ตอนนี้
ครับอยากจะบอกทุกท่านนะครับสวนทุเรียนคุณก้องนี้อยู่ที่ ริมหนองสกุ ตำบลทับทันนะครับ หลังบ้านดงสวรรค์ตำบลทับทันหลังอบต.ทับทันนะครับด้านหลัง ด้านทิศตะวันตกนะครับด้านข้าง อยากเยี่ยมชมก็ เดี๋ยวติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกเบอร์โทรไว้มา เรียนรู้หรือมาศึกษามาแลกเปลี่ยน กับ
แก่เต็มที่ครับ
ปีหน้า
สวนนี้ไม่แก่ไม่ตัดครับ
<laughs> ต้นนี้นะครับ ลูกนี้ น่าจะเป็นลูกแรกของต้นนี้ใช่ไหมปีนี้ ติดดินเลย นี่ ลูกแก่ใช่ไหม
ครับ
กี่วันที่จะหลังจากตัดนี่จะได้กิน
3 วันศุกร์
สามวันศุกร์
3 วัน <laughs> 3 อาทิตย์
สามวันศุกร์ สามวันศุกร์สามวันศุกร์มันไม่ใช่ ศุกร์สามอาทิตย์
3 วันศุกร์ ศุกร์3 ครั้งวันศุกร์3 ครั้ง
วันศุกร์สองครั้งอ๋อนึกว่า3 วันแล้วก็สุกแล้วพร้อมจะปอกไม่ใช่ไหม
วันศุกร์3 ครั้งถึงจะเอาได้
โอเค
โอเคจากกันไปนะครับเนาะ
ครับมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้พันธุ์อะไรฮะต้นนี้
หมอนทอง
คุณประสานหมอนทองนะครับ ต้นนี้น่าสนใจตรงที่ว่า ลูกติดเยอะ นะครับนับดูแล้วต้นไม่ใหญ่นักนะครับแต่ว่า ลูกเนี่ย1 2 3 6 ลูก6 ลูก นะครับถือว่าให้ผลผลิตที่ดีมากนะครับขนาดต้นยังไม่ใหญ่นะครับนี่ เอา3 วันศุกร์นะ ไม่ใช่3 สัปดาห์นะ
ต้อง ต้องต้ม สุกสามครั้ง
โอ้ยสุก 3 ครั้งนานไปไหม
เอาได้
ไม่ละครับแค่3 วันนะครับ ก็จะสุก
ท่านนายกปีหน้าคงได้ตัดทั้งวัน
ปีหน้าตัดทั้งวันแน่นอน
ให้มาตัดอีก
<laughs> ได้เลยได้เลยยินดียินดี นะ
ลูกจะเคาะหรือยัง
สุกสวย
ยัง
มือใหม่ครับมือ ไปร่วมกันครับ
ไปรู้ข้อแบบไหนยังต้องเรียนรู้อีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็นทุเรียนสวนแรกของเรา
ของตรงนี้ตัวเองต้องมัด อ้อยได้กินเลย
คือ อ๋อคือพันธุ์
ต้น
คือคนที่เขาจอง อันนี้เขาจองทั้งต้น อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวถามนิดนึงเนาะไปตัด เอาที่ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้6 ลูกใช่ไหม6 ลูกมีคนจองทั้ง6เลย นะไม่รู้ว่าจองปีหน้าไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ปีนี้เอาทั้งหมดแล้ว
จองข้ามปีก็มีครับ
จองทั้งปีก็มี
อันนี้เขาจอง2
ครับจอง
ปีแล้วเนี่ย
โอ้จอง2 ปี คนอื่นจะได้ทานไหมเนี่ย
นี่คือ เขาจองข้ามปีแบบนี้
อันนี้จากสีขอเขาจอง
อ๋อจากสีขอ อันนี้ทราบว่าจะไปขยายการปลูกอยู่ที่สขอด้วยใช่ไหมกี่ไร่ที่นู้นกี่ไร่
12 ไร่
12 ไร่อ๋อเตรียมพันธุ์ไว้เรียบร้อย
เตรียมเรียบร้อย
ลงปีนี้เลย
ลงปีนี้อาทิตย์หน้า
เดี๋ยวถ้าได้ลงปลูกยังไงให้ทีมงานเราไปถ่ายทำด้วยนะเราชาวบ้านหรือผู้สนใจเขาจะได้ดูตั้งแต่ต้นเลย
ลงละ
ตั้งแต
เริ่มต้นกั่น
เริ่มต้นการปลูกเลยแล้วก็ปลูกยังไงนะครับเพื่อจะ
ใส่ใจไปด้วยครับ
ได้คนอื่นเขาสนใจใส่ใจไปด้วย
ใช่
โอเคนะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ อำลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ